ช่วยอธิบายวิธีการละหมาดตะฮัจญุด และควรจะขอดุอาตอนไหนอย่างไรเขาแล้วเราวงเล็บไปด้วยนะช่วยอธิบายอย่างละเอียด
อ๋อ คืออย่างนี้ผมว่าเอาเอาแบบไปปฏิบัติได้ก่อน
อ่า
เอาแบบปฏิบัติได้
ครับ
นบีบอกว่าซอลาตุลเลนมัสนามัสนา
ทีละสอง
ละหมาดกลางคืนเนี่ยให้ละหมาดทีละสองทีละสองทีละสอง
ครับ
ประเด็นว่าละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยอย่าลืมว่าเป็นหนึ่งในเวลาละหมาดที่ รอซูลุลลอฮ์ให้ความสำคัญ
อืม
แต่ว่า นั่นแหละเมื่อเราเดินทาง ละหมาดที่ถูกยกเลิกแปลว่าละหมาดที่รอซูลุลลอฮ์ไม่ปฏิบัติแล้วกัน
ครับ
ที่รอซูลไม่ปฏิบัติ ในระหว่างการใช้สิทธิ์ของการเป็นผู้เดินทางในการละหมาดย่อและรวมคือซุนนะห์รอวาติบ
อืม
แปลว่าซุนนะห์ก่อนและหลังของละหมาดฟัรดู
ครับ
ซึ่งก็มีอยู่สิบสองรอกะฮ์จริงไหมฮะ
อันนี้ไม่เกี่ยว
อ่าอันนี้ไม่เกี่ยว นอกเหนือจากนั้นอนุญาตให้ทำได้หมด
ครับ
หนึ่งในนั้นคือซอลาตุตตะฮัจญุดคือละหมาดตะฮัจญุดละหมาดตะฮัจญุดคืออะไรคือละหมาดในยามค่ำคืน
อืม
เวลาของมันเริ่มต้นตั้งแต่หลังละหมาดอิชะเป็นต้นไป
ต้องบอกคนอื่นไหมว่า
อ่า
ฉันจะละหมาดตะฮัจญุด
เอาไม่ต้อง สมมุติว่าท่านอย่างนี้ สมมุติว่าท่านละหมาดอิชะเสร็จ
ครับ
แล้วท่านก็ละหมาด ซุนนะห์หลังอิชะ
อืม
แล้วท่านคิดว่าเดี๋ยวท่านอยากจะตื่นมา นอนหัวค่ำแล้วอยากจะตื่นมาในยามดึกๆในเวลาช่วง
อืม
เขาเรียกว่าช่วงสุดท้ายหนึ่งสุดหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสามคืนสุดท้ายเนี่ย
ครับ
เป็นช่วงที่ดีที่สุดที่ท่านจะตื่นมาละหมาดตะฮัจญุด
อืม
นะครับท่านตื่นมาเนี่ยท่านก็ละหมาดทีละสองทีละสองทีละสอง เข้าใจนะ
ครับ
ละหมาดสองรอกอะห์หรือสี่รอกอะห์หรือแปดรอกอะห์ท่านก็ละหมาดไปซอลาตุลเลลมัสนามัสนา
แล้วแต่ว่า ไหวแค่ไหน
ไหวแค่ไหนแต่เน้นว่า
อืม จะบอกว่าไหวแค่ไหนต้องดูด้วยนะสภาพร่างกาย
เมื่อ เมื่อเมื่อเมื่ออะไรอย่างคุณเอมเมื่อเราเมื่อเรา ละหมาดลำพังเนี่ย อ่านยาวๆยืนนานๆให้มีขูชัวให้มีสมาธิให้มีตอมะนีนะในการละหมาด
อืม ต่อมานี่นะ
กรณีที่เป็นอิหม่ามเขาเนี่ยเราก็ต้องดูอิหม่ามมุมว่าเขาไหวแค่ไหนอย่าไปยาวเกินไป
อืม
แต่ถ้าเราละหมาดเอง ให้เราละหมาด นานๆ
เอ๊ะจันนิดหนึ่งมันมีกิลาฟไหมว่าการละหมาดตะฮัจญุดเนี่ย ต้องมืดเลยหรือว่าสลัวสลัว มีรายงานไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
อืม
อันนั้นไม่ไม่เกี่ยวเวลาของมันคือเวลากลางคืนฮะจะเปิดไฟจะปิดไฟ เหมือนกันหมด
ครับ
นะครับขอให้เป็นเวลาหลังอิชะเป็นต้นไป
อืม
ทีนี้ถ้าดีที่สุดคือหลังจากท่านนอนไปแล้ว
ครับ
ตื่นมาแล้วก็ละหมาดละหมาดครั้งละสองรอกะฮ์แปลว่าสองรอกะฮ์ให้สลามสองรอกะฮ์ให้สลาม
อืม ก็อย่างที่อาจารย์บอกอ่านให้ยาวนิดนึงมีครูชั่วต่อมานี่นะ
ใช่
คือมันไม่มีใครมากวนละ
ถูกต้อง เสร็จแล้ว ในกรณีของการละหมาดตะฮัจญุดเนี่ย ไม่มีสุนนะให้ละหมาดเป็นญะมาอะห์
อืมของใครของมัน
นอกจาก กิยามรอมฎอน
สามีภรรยาล่ะอ่ะ
น่าจะ บางครั้งได้
อ๋อ
ไม่อนุญาตให้ทำเป็นประจำเพราะไม่มีแนวปฏิบัติ
ครับ
นะครับละหมาดละหมาดที่ให้ญะมาอะห์เนี่ยต้องเป็นละหมาดที่มีแนวปฏิบัติมีคำสั่ง
เกีย เกียรุมุนรอมฎอนก็คือละหมาดตะรอเวียะห์
อ่ากิยามรอมฎอนคือละหมาดตะรอวีห์
อืม
นะละหมาดกุซูฟคุซูฟเห็นไหม
ครับ
จันทคาตสุริยคาตที่เป็นญะมาอะห์เห็นไหมละหมาดขอฝนเห็นไหม
ครับ อืม
แต่ถ้าอันไหนที่เป็นสุนัตละหมาดสุนัตแล้วไม่มีรูปแบบให้เป็นญะมาอะห์
อืม
ไม่ต้องมีเราก็ต่างคนต่างละหมาด พอละหมาดอันนี้ผมพูดถึงหลังครึ่งคืนไปแล้ว
ครับ
หรือว่าหลังจากตื่นนอนไปแล้วแล้วเราก็ละหมาดก็ละหมาดทีละสองฮะปกติทีละสองให้สลามที่ตามกำลังของเรา
ถือได้ไหมอาจารย์บอกอ่านนานถือกุรอาน
ฮะ ได้ครับ
อืม
อนุญาต
ครับ
อนุญาตให้ให้ถือได้ เสร็จแล้ว
อีกนิดนึงเสียงดังไหม
เอ่อไม่ต้องดัง
ไม่ต้องดังมากใช่ไหม
ครับอ่านเฉพาะของเรา
อืม
นะครับ นอกจากว่าเรากิยามุลเอ่อกิยามุลรอมฎอน
ครับ
อันนี้เพราะมีอิหม่ามมีมะมูมไง
อืม
เวลามันมีอิหม่ามมีมะมูมเนี่ยมันต้องอ่านเสียงดังสิ
ครับ
เข้าใจนะ
อืม
ทีนี้ พอหลังจากละหมาดตะฮัจญุดเสร็จ ก็ให้ละหมาดวิเตร
วิเตสบังคับไหมอาจารย์ต้องสามหรือว่าต้องหนึ่ง
ตบท้ายเป็นหนึ่งให้เป็นจำนวนคี่
อืมสามก็ได้หนึ่งก็ได้ใช่ไหม
นะครับ สามก็ได้หนึ่งก็ได้นะครับทีนี้ในเวลาช่วงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าขอดุอาอย่างไรก็ขอดุอา
อืม
เวลาที่ท่านจะขอดุอาได้คือในขณะที่ท่านสุญูดต่ออัลเลาะห์ตะอาลา
อืม
เพียงแต่ท่านอย่ากล่าวมาเป็นภาษา ภาษาอื่นนอกจากภาษาของของการขอดุอาที่เป็นภาษาอาหรับ
ซุบฮานะร็อบบียันอะลาสมมุติ
อ่า
ที่เหลืออะไรไม่ได้เลยภาษาไทย
นึก ด้วยการขอด้วยหัวใจ
อืม
จะขออะไรขอเลย
แต่ว่าอยู่ในอิริยาบถของการสุญูดอยู่
สุญูดนะครับ ก็ขอดุอามากๆนะครับหรือว่าท่านเสร็จภารกิจของการละหมาดซิกรุลลอฮ์แล้วอะไรแล้วเรียบร้อยเสร็จท่านอยากจะนั่งขอดุอาเชิญ
อืม อืม
แต่ว่าต้องไม่ให้เชื่อมโยงคืออย่ามาเกี่ยวข้องว่าเอ้ยมันต้องอยู่หลังละหมาดเลยนะ ให้มันเสร็จภารกิจของท่านไปเรียบร้อยแล้วท่านอยากจะขอดุอาเป็นความการขอของท่านที่ท่านอยากจะขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เชิญ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าอย่าเอามาพ่วงว่าเอ้ยหลังเสร็จแล้วต้องต้องรีบขอดุอาเลยเพราะอันเนี้ยมันจะมีการ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ถ้าทำเป็นประจำแล้วเนี่ยมันจะไม่มีแนวปฏิบัติ
ครับ
นะครับให้เราเข้าใจตรงนี้ฉะนั้นเมื่อเราละหมาดทำวีริดเสร็จอะไรเสร็จ
อืม ทำบุญนะ
ส่วนท่าน อ่านกุรอานต่อเรียบร้อยเสร็จแล้วท่านอยากจะวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ในเวลาสงัดสงัดส่วนตัวของท่านอันนี้เชิญเลย
อืม
นะครับฉะนั้นการขอดุอาเนี่ยหรือแม้กระทั่งการขอดุอาละหมาดผมว่าเวลาที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือเวลาที่อยู่
ทำบุญละ ใกล้ชิดแล้ว
ขอดุอามากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ
อืม
ไม่เน้นจำนวน พยายาม ให้ ก็เห็นไหมไอชาบอกฉันไม่เคยเห็นนบีละหมาดนอกรอมฎอนหรือในรอมฎอนเกินกว่าเท่าไหร่เอ่อกลางคืนละหมาดแปดบวกสาม
แปด
จริงไหม
สิบเอ็ด
อ่านั่นแปลว่าอะไรแปลว่านี่คือจำนวนที่ดีที่สุด
อืม
ที่มันจะทำให้เรามีสมาธิในการที่เราจะ
ร่างกายด้วยแหละอาจารย์
จะทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาแต่ถามว่าสองได้ไหมได้สี่ได้ไหมได้หกได้ไหมได้แปลว่าแต่ทีละสองทีละสองทีละสองมีกำลังเท่าไหน
ผมว่าร่างกายด้วย
ขอต่ออัลเลาะห์ละหมาด
อืม
อย่าลืมนะว่าการละหมาดตะฮัจญุดเนี่ยมันเปรียบเสมือนอาวุธสำคัญ
เป็น อิบาดะห์ที่
มันเป็นการเสริมพลังของเรา ในการที่จะทำให้เราใกล้ชิดต่ออัลเลาะห์เพราะการตื่นมาเวลานั้นมันไม่ มันไม่ได้ทำเพื่อคนอื่น
ทดสอบเลยว่า
จริงป่ะ มันทำเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลา
อยากจะเป็น ผู้ศรัทธาอย่างที่อัลเลอฮ์เรียกในกุรอานหรือเปล่า
ใช่ ใช่
ฉะนั้นการตื่นขึ้นมาตรงนั้นน่ะเป็นอิบาดะห์ที่ระหว่างคนทำกับพระเจ้าโดยตรง
ถูกต้อง
การที่อาจารย์บอกว่าขอดุอาในในที่สุญูดหรือว่าในช่วงเวลาที่ท่านจะอิบาดะห์เสร็จแล้วก็ตามเนี่ยเชื่อว่าท่านใกล้ชิดกับอัลเลอฮ์มากที่สุดเลย
ใกล้ชิดมากแล้วเป็นเวลาที่ดี
อืม
ยิ่งยิ่งช่วงช่วงท้ายท้ายของคืนก่อนจะซุบฮีนะฮะ
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่สงัดสงัดเนี่ยท่านตื่นมาแล้ว ขอต่ออัลลอฮ์
อืม
ขอด้วยน้ำตา วิงวอนต่อพระองค์ขอลุกแก่โทษต่อพระองค์ สำนึกในความผิดที่เราทำ
อืม
แล้วก็ขอให้อัลลอฮ์ได้ทรงได้ทรงโปรด เมตตาและตอบรับดุอาของเรานบีเนี่ยเวลาเกิดปัญหาเวลามีปัญหา นบีจะเข้าหาอัลลอฮ์นบีจะวิงวอนต่อพระองค์นบีจะขอต่อพระองค์
อืม
เราก็เหมือนกัน เวลาเราเกิดปัญหาชีวิตเราเกิดปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาสู่ชีวิตของเราพี่น้องอย่าลืม อย่าลืมเรื่องการละหมาด
อืม
ละหมาดคือกุญแจดอกสำคัญอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร
ครับ
ละหมาดมันจะ มันจะไปช่วยยับยั้งสิ่งที่เป็นความชั่วความเลวได้
อืม
ฉะนั้นถามว่าละหมาดแบบไหนอะไรที่มันจะยับยั้งได้มันต้องเป็นละหมาดที่อยู่ในสำนึกละหมาดที่ ที่เป็นการละหมาดของของผู้สำนึก ในในการปฏิบัติในฐานะบ่าวที่จะจงรักภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
เป็นการละหมาดที่ไม่มีริยะไม่มีซุมอะห์ไม่มีตะกับบร
อืม
ไม่มีการไม่เป็นการละหมาดที่มีองค์ประกอบของการ ทำให้เขาเห็นทำเพื่อให้เขาชม
อืม
ทำให้เขายกย่อง
ครับ
ไม่มีไม่มีสิ่งเหล่านี้มาเป็นองค์ประกอบของการละหมาด ไม่มีสิ่งเหล่านี้มาเคลือบการละหมาดแต่เราละหมาดเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่างแท้จริงการละหมาดด้วยสำนึกอย่างเนี้ยคุณอีมมันยับยั้งได้
อืม
มันยับยั้งสิ่งที่ไม่ดีได้ ต่อมาก็คือการละหมาดโดยลำพัง ที่เรากำลังวิงวอนขอต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการละหมาดตะฮัจญุด เวลาเผชิญปัญหาเวลาประสบปัญหาเราหาทางออกไม่ได้
อัลลอฮ์
สิ่งแรกที่ท่านต้องนึกได้คือเข้าเฝ้าอัลลอฮ์
หรือแม้แต่ อย่าคิดว่าช่วงที่ท่านรู้สึกท้อแท้ก็แล้วแต่ช่วงที่ท่านดีๆแบบนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้
ใช่ครับ
ยิ่งจะทำให้จิตใจของเราเนี่ยได้ใกล้ชิดกับอัลเลาะห์แหมอาจารย์พูดแบบนี้อยากจะ เชิญชวนพี่น้องจริงๆผมว่าห่าง
อืม
ห่างไปนานพอสมควรเลย
เรื่องนี้สำคัญ
อยากจะชวนเดือนละครั้งก็ยังดีเดี๋ยวมันจะขยับไปฮะจากเดือนละครั้งนะ
ใช่ครับ
พอมันรู้สึกว่า ดีกับสภาพจิตใจของเราดีต่ออามานที่เราทำ อีกหน่อยอาจจะขยับเป็นสัปดาห์ละครั้ง
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่อินชาอัลลอฮ์ครับ
แล้วยิ่งแล้วยิ่งเราเพิ่มเพิ่มอีหม่านของเราด้วยการทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลา
อืม
โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการละหมาดพี่น้องลองลองนึกถึงการละหมาดที่ขุชัว นึกถึงการละหมาดที่นอบน้อม นึกถึงการละหมาดที่ที่ มุ่งมั่นกับอัลเลาะห์ตะอาลาอย่างแท้จริง
ครับ
ท่านจะรู้สึกหัวใจของท่านมันพองโตจะมีความรู้สึกหัวใจของท่านสงบ
อืม
จริงไหม
ครับ
กุรอานบอกอาลาบิซิกริลลาตัตมะอินนุลกุลูบไอการรำลึกถึงอัลลอฮ์มันทำให้หัวใจสงบ
อืม
แล้วการรำลึกถึงอัลลอฮ์ที่ดีที่สุดคือการอะไร การละหมาด
ละหมาด
มันจึงทำให้จิตสงบไง
ครับ
นั้นคนที่อยู่กับอัลลอฮ์คนที่อยู่กับละหมาดสังเกตเวลาเขาเชิญปัญหาแล้วเขาสงบ
อืม
เขาจะแก้ปัญหาด้วยสมาธิด้วยความสงบ นะก็เลยอยากจะบอกไว้ว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ ที่เราจะต้องพยายาม พยายามยิ่งยิ่งพูดเปิดประเด็นนี้มาผมว่าดีนะ
ครับ
ผมว่าดีว่าเรายังไงก็พยายามใกล้ชิดอัลลอฮ์ ใช้เวลา ช่วงกลางคืน
อืม
แนวปฏิบัติของของของมุมินนะ
ครับ
อันนี้บอกเป็นเป็นแนวปฏิบัติแล้วกัน
แหมวันนี้ผมขออนุญาต